โป้งก็ยังเออเนี่ยในโป้งมันยังคันคันอยู่ในซอกเนี่ย
อ้าวพี่จะทำก็ทำเลยหรือพี่จะทำเท้า
ทำไม่ทาเปลี่ยนสี
อาเปลี่ยนสีเดี๋ยวหนูแต่งให้นิดหน่อย
เออไม่ได้แล้วเนี่ยข้างนี้อ่ะเห็นไหมมันมันมันคล้ายว่ามันคันอยู่มันเจ็บอยู่ที่โป้งเนี่ย
เอาโป้งมือใช่ไหม
ซอกซอกเอาเล็มหนังออก เอาให้นั่นเลยเพราะไปนู่นพี่ไม่ได้ทำแล้วน้องเอื้อม
แต่พี่ก็กลับต่างประเทศ
เออ พี่ก็รอเนี่ยแหละฝังเอาไว้เยอะๆอันนั้นแหละ
หนูเบาเลยแม่ข้างนั้นนะน้องก้าว
เบาเลย
น้องน้องก้าหรือน้องก้าว
กล้าค่ะกล้า
ก้าต้นกล้า
ใช่ค่ะ
ชื่อน่ารักนะชื่อต้นกล้าเนี่ย
เล็บขบยังเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
เขาไม่มีที่ตัด หนูมาเจอคลิปพี่เอื้อมกี่เดือนแล้วอะ
เพิ่งเจอมั้ง
เพิ่งเจอครับเจอก็ ทักมาหาพี่เลย
นี่แหละมาก็หาย
เจอเจอปุ๊บตามหาเลยใช่ไหม
แต่พี่เล็บพี่มันมันมันคือเล็บพี่เนี่ยมันไม่ได้ขบแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันขบหนังแล้วก็
ครับ เจอหาเลย
ส้นเท้าแตกอะไรประมาณนั้น
น้องก้ารู้ไหมว่าไมเล็บน้องก้าเป็นแบบเนี้ยน้องก้าตัดเล็บผิดวิธีน้องก้าไปตัดลึกเข้าเกินไปเวลาเล็บมันยาวออกมามันก็จะมาจิ้มตรงนี้
เกิน มันก็
ใช่
แล้วนี่น้องก้าวน้องก้าเจ็บไหม
เจ็บฝั่งนี้
เนี่ยเห็นไหม
ฝั่งนี้ยังไม่ยาวถ้ายาวจะเจ็บอีกครับ
เพราะว่าน้องก้า ตัดเล็บผิด
แต่ไม่ให้มันเข้าไปข้างในครับ
ไปเซ็นทรัลมาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
เลยซอยเลยแฟดทุกทีเลยเลยไปทุกทีเลย
ตรงนี้เจ็บครับ
เจ็บตรงนี้
ใช่ครับตรงปลาย
คุณพี่มอเตอร์ไซค์ก็บอกน้องเอื้อมปิดร้านอุ้ยเปิดแล้วล่ะป่านนี้ โอ้เปิดแล้วเปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
ที่ไหนอะคะพี่
ฮะ
ที่ไหนเขาบอก
นี่ไงมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้เขาดูให้ว่าเออไม่รู้เปิดร้านหรือยังอะไรประมาณนี้
คือว่าของพี่เอื้อมอะถ้าไม่มีคนจับให้อ่ะ มันจะไม่โออ่ะเพราะมือพี่จะไปบังกล้อง
ไฟแดงอีก เสียงโทร เสียงโทรศัพท์ใคร
ของน้องค่ะ
ปิ้งปองปิ้งปอง
อันนี้หนูเป็นไหม
ถ้ามันยาวก็เป็นเนี่ยแต่นี้มันไม่ยาวเลย
ยิงน้ำแล้วจะไปทีก็รายจ่ายตึงเลย น่าเบื่อตัวเองเหลือเกิน
เริ่มเป็นแล้วกา
ตอนนี้มีอะไรเช็ดไหมครับเครื่องออก
แต่หนูไม่ปวดใช่ไหม
มันก็ปวดอยู่นะ
ไม่ต้องถามหรอกว่าปวดไหมเล็บขบมันปวด
ปวดนิดนิดนิดแล้วปวดไม่เยอะ
แต่ว่าอันที่เล็บตอนเล็บอยู่เจ็บกว่านี้
อยู่แล้ว
โอ้เจ็บ <laughs> นั้นเจ็บครับ
แตะไม่ได้เลยอ่ะ
แตะไม่ได้ครับ
น้องก้าต้องไปกินยาแก้อักเสบสองแผง
ใช่ต้องกินนะไม่กินอักเสบแน่
มันจะเจ็บ
เจ็บตรงนี้
ครับตรง
ตรงนี้
ปลายปลายอ่านั่นแหละ
จะไปถ่ายของก็ลงจำนำก็ไม่เปิดอีก
แต่ว่าอันนี้มันช่วยได้ไหม
ว่ามันก็ช่วยในระดับหนึง
ใช่ แต่พี่เอื้อมเอาแบบชาเลยอะไม่ได้
ใช่ครับ
แต่พี่เอื้อมก็ถาม เอ่อ ร้านเภสัชอะเขาบอกว่าเอามาทาใช้ได้เหมือนกัน แต่เพียงว่าถ้าเกิดมัน มัน มัน มันมีแผลมันอาจจะแสบแค่นั้น
ใช่
เพราะทุกคนใช้ไปเขาก็โอเค อืม เห็นละตัวเจ้าปัญหา หนูนั่งรถมาไม่ติดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ติดครับขึ้นทางด่วนมาไม่ติด
ที่อะไรนะหนูมา
ไอ้ตากสินครับ
อ๋อตากสิน นี่หายเลยไหม
มันแสบมันมียาให้ใช้
ซื้อหวยก็โดนแดด
หืม แสบ แสบเพราะตัวนี้เลย
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าเจ็บไหม
แสบเป็นเพราะ
ยังมีไหม
ไม่มีแล้ว
เมื่อกี้ถูกไม่ได้
เมื่อกี้ถูกตรงนั้นไม่ได้นี่ติดได้
ถูก ถูกได้แล้วใช่ไหม นี่ไงชิ้นเนี้ย นี่ไงชิ้นของหนูเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย อย่างนี้
จิบเข้าไปแล้วยังไง
ใช่เนี่ย มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เนี่ย ไอ ไอเล็บตรงเนี้ย ที่เล็บตรงเนี้ย หนูเห็นไหมโค้งของเล็บเนี่ย เห็นไหม
ครับ
เนี่ย ตรงเนี้ย มันมาแทงหนูตรงนี้ แล้วหนูถึงเป็น แค่เนี้ยหนูก็หายแล้ว
แล้วมันจะกลับมาเป็นอย่างเงี้ยพี่
เสร็จ กลับมาเป็นอีกไหม ถ้าหนูไม่เป็นหนองหรืออักเสบ หนูไม่ต้องไปทำอะไร
ปล่อยไว้
ใช่ หนูเอาวิกใส่ข้างเล็บอะวิกอะมันจะทำให้
น้องเอื้อมโทรศัพท์ใครอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่จ๋า วิกอะมันจะทำให้เนื้อเล็บเรานิ่ม เล็บมันนิ่ม แล้วเราจะ ไม่ขบ แล้วเวลาที่เล็บขึ้นมาใหม่อะน้องทำแบบนี้นะคะ อันนี้พี่เอื้อมก็จะได้บอกคนที่อยู่ในเพจด้วยเหมือนกันหรือใน YouTube บางคนไม่ได้มาทำน้องเขาอยู่ไกล หนูตั้งเหล็กแหลมมาตั้งตรงอย่างเงี้ย แล้วก็ขูด ขูดขึ้นขูดลง ขูดขึ้นขูดลงตรงข้างๆเล็บสองข้าง น้องก้าก็ต้องทำ พอขูดปุ๊บเนี่ย เศษของเล็บเนี่ยมันจะขึ้นมาก็คือเศษของเล็บ มันจะทำให้เล็บเราบาง และเราก็เอาวิกใส่ แล้วเล็บอ่ะมันจะไม่กด มันจะไม่กดเลย แล้วมันจะดีขึ้น ถ้าเล็บขึ้นมาใหม่ น้องก้าห้ามตัดข้างเล็บอีกปล่อยให้มันยาว พอมันยาวออกมา ถ้ามันไม่อักเสบหนูก็ปล่อยมันยาวออกมาจนให้เล็บตรงนี้มันเต็ม เพราะเพราะถ้าไม่อ่ะ ถ้าหนูไปตัดข้างเล็บอีกต่อไปเล็บของหนูจะกลายเป็นคนไม่มีเล็บ เพราะว่าหนูตัดเล็บผิดวิธี มันก็จะกลายเป็นเล็บที่เล็กลงเล็กลงเล็กลงจนเล็บอ่ะมันจะหายไปเลย
ครับผม
ถ้าหนูอยากให้เต็ม ห้าม หนูเป็นคนชอบงัดแงะป่ะ
แง่เลย
นั่นน่ะสิ ถ้าเป็นคนงัดแงะหนูหนูต้องเลิก ถ้าน้องก้าวไม่ไม่เลิกเรื่องการงัดแงะ เล็บหนูจะไม่มีเลย มันจะมันจะหายไป เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปข้างในใช่ไหม